สวัสดีครับพวกคุณ ตอนนี้ผมอยู่ใน Battlefield 1 ครับ นี่คือด่านใน DLC Turning Tide ครับ เป็นด่านที่ให้เราได้เล่นเป็นเรือได้ โอเค let's go ว้าว พอยิ่งมาเล่นแบบนี้ผมยิ่งรู้สึกว่า Battlefield ภาคหลังๆ มันแบบสิ่งที่เราเล่นได้มันน้อยลงเรื่อยๆ น่าเศร้านะ อ๋อ ยิง โอ้ โดน โดนไหมโดน เออ โอ้ ยิงดิ เออ oh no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  เรือตอร์ปิโด เรือ โอเค ผมเล่นเป็น patrol boat บ้าง โอเค ไม่มีคนเกิดกับผม เอ้ยเดี๋ยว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  patrol boat ศัตรูมา ผมเปลี่ยนพลปืนก่อน โอเค สวย โอ้ มีคนเกิดกับเราครับ นั่นนั่นเรือประจันบานอยู่นั่น ขยับเรือเลยเพื่อน เพื่อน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  patrol boat มาเต็มเลย เพื่อนขยับตัวเพื่อน เพื่อน เพื่อนขยับตัวหน่อย เพื่อน patrol boat เต็มเลย เพื่อน โอเค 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 ขยับตัวแล้ว ขยับตัวแล้ว แต่เราโดนลุม เรือประจันบานเราแบบ เรือประจันบานเราโดนเหาฉลามตอดอยู่ครับ ไปแล้วไปช่วยลูกพี่ dreadnought วู้ เออ take this take this ไอพวกเหาฉลาม เออ yeah ถึงไม่ใช่ฝีมือผม แต่มันก็ immersive ดังนั้นผ่าน เรือ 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 มา เอา เอาดิ อึบ อึบดิ อึบสักที อึบ เรียบร้อยวู้โอ้เรือพิฆาต ไปเลยลูกพี่ จัดให้มันหน่อย จัดให้มันหน่อย เอาไปดิ เอ้ย ยิงสู้เหรอ เจอเรือเล็กเป็นไงเล่า เรือเล็กควรออกจากฝั่งโดยเหตุการณ์หลาย ๆ อย่าง ตอนนี้ผมเป็นพลเอของเรือพิฆาตครับ ก็ดีเหมือนกันนะ โอ้ bro bro not good not good กิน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 ปิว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 เรียบร้อย นั่นไง เอาสักหน่อย สักหน่อย กินหน่อย disable โอเค สวย เครื่องบิน เอาไปกินต่อแล้ว โอ้โอ้ fuck เรือพิฆาตเรือพิฆาตใกล้ no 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 eat shit eat shit ได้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 โอ้ สวย โอ้เรือพิฆาตอีกแล้ว ไม่รอดแล้วจ้า เอาละได้เวลาแล้วครับสะอาดเกิดเป็นลูกเรือตายไปกับเรือเครื่องบินมาแล้วอย่าได้ได้โอ้ fuck โดนยิงจากข้างหน้ามีเรือพิฆาตอยู่ข้างหน้าครับ ยิงทะลุได้ปะวะ ได้ว่ะฮู้เราโดนโจมตีตอร์ปิโดตอร์ปิโด โอ้ย abandon ship โอ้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 โห เชี่ย แม่งโคตร epic อะ โอเค ตอนนี้เราก็กลายเป็นพระมหาชน Damn ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ เรียบร้อย ปืนใหญ่ระเบิด เรือ patrol boat เรียบร้อยโอ้โหแม่นยำเรากับเป็น sniper เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ใกล้เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าโอเค มีคนเกิดกันเรือเอ้ยไปโอเค ได้ assist เข้า SQ เอ้ย บังเกอร์ บังเกอร์กระจาย ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ โอเค มียิงเรือมา โอ้ เรือพิฆาต เรือพิฆาต เฮ้อ good luck in the fair sea take this โอเค เอาไปอีก เอาไปอีก เรียบร้อย disable แล้ว เออโอ้ เครื่องบิน incoming plane bro get the fuck out of here เออ ให้มันได้อย่างนี้ ปิ้ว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 โอเค จบตาโอ้ damn เฮ้ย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 พลเอทำอะไร เออทำอะไร เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร no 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 please return to your home โอเค บ้านเก่าน่ะ โอเค โอเค โดน โอเค โอ้โอ้ fuck dreadnought dreadnought โอ้โอ้แย่แล้วอ่าอ่าเฮ้ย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 ต่อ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  โอ้โห เพื่อนแม่งเอาเรือไปรับต่อให้
Feindliches Boot gesichtet.
โอเค ไป เรือพิฆาตสองลำ Let's go my friend Let's kill them kill them all วู้ศัตรูเต็มเลย เอาดิ โอ้ โอ้ shit โอเคตอร์ปิโดตอร์ปิโดอ๋อโอเค โอเค โอ้ เอาดิ เอาดิ เอาตอร์ปิโดไป โอ้โหเรือพิฆาตกระจาย เยียบย้อย